สวัสดีครับวันนี้เราจะมารับชมเกมหมากรุกไทยที่ ถือว่าเกมเร็วนะอันดับต้นๆนะของ หมากรุกไทยที่ผมเคยเจอมานะครับเป็นเกมที่ใช้เวลากันทั้งสองฝ่ายรวมกันเนี่ยยังไม่ถึง3นาทีนะแต่ว่าเกมจริงก็เป็นเกม rapid นะครับก็คือมีฝ่ายละ40นาทีนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่ทั้งสองฝ่ายน่าจะแบบคล่องรูปหมากนะแล้วก็พยายามเดินอย่างรวดเร็วนะครับเป็นหมากขาวเซียนนกกระจิบส่วนหมากดำก็เป็นเซียนสมชายมังกรใต้นะครับมาดูกัน เป็นงานชิงถ้วยพระราชทานนะครับขึ้นเม็ด เซียนสมชายขึ้นโคนโอเค นี้เดินอะไรกันเอ่ยอ๋อมาโยกขวานะครับไม่มีอะไร ตรงนี้โอเคเซียนสมชายเลือกที่จะเดินเรือมา support เบี้ยตัวนี้ไว้นะครับ โอเคขึ้นขุนขึ้นโคนขึ้นเบี้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการแปรขบวนที่พอเล่นได้นะครับก็คือเบี้ยบ่อพลางนะครับในตำแหน่งนี้เพราะว่าเซียนสมชายไม่รีบขึ้นขุนซึ่ง จะทำให้ ไม่ดีนะครับจะทำให้การแปรขบวนจะต้อง เข้าใจรูปหมากอย่างเป็นอย่างดีซึ่งตอนนี้เซียนสมชายเดินแต้มนี้ถูกต้องนะครับเซียนนกกระจิบเดินตัวนี้ ทุกท่านลองหยุด pause วิดีโอดูนะครับว่าท่านเป็นสีดำในรูปนี้ท่านควรจะเดินอะไรโอเคครับไปกันต่อผมขอกลับบอกผมขออนุญาตนะก็คือว่า ตรงเนี้ยโดยหลักเนี่ยทุกท่านที่ทำร่ำเรียนกันมาคงต้องถอยมาครับแต่จังหวะนี้จะไม่ดีนะครับเพราะว่าขุนเรายังไม่ขึ้นนะครับและมันยังไม่พร้อมนะครับ สุดท้ายแล้วคือมันจะไปจังหวะมันจะยังไม่ได้แล้วก็ในเกมก็คือถอยแล้วก็โดนกินอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะไม่ค่อยดีแม้จะทิ่มอะไรออกมาก็จะยังเป็นรองนะครับที่ดีที่สุดในช็อตนี้นะครับ กว่าจะเป็นเม็ดนะครับเม็ดไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับต้องไปแถว6นะครับหรือแถว3ของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ต้องกินไปก่อนนะครับถ้าเขากินม้าเราก็กินม้ากินโคนเขาได้ อย่างสบายๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวอะไร เกี่ยวกับจะกินโคนเนาะเพราะเบี้ยหงายตัวนี้ก็จะตายแต่เบี้ยหงายเราไม่ตายนะเบี้ยหงายเราเป็นฉะนั้นเราต้องกินนะพอกินเสร็จเนี่ย best move อาจจะกินแต่ว่าอาจจะเล่นยากนะเราไม่จำเป็นจะต้องเล่นอย่างนั้นนะฮะเราสามารถที่จะ เล่นเหมือน คอมพิวเตอร์ได้เล่นเหมือนมนุษย์ได้อะไรเงี้ยผมว่า สีขาวไม่น่าจะมีความเป็นต่ออะไรนะครับ ยังไม่เห็นนะครับเพราะถ้าสมมุติถ้าแทงมาเนี่ย แทงมานี่ก็ยังไม่น่าดีเพราะว่าเราตัวเราพร้อมมากเลยถ้ามาปิดอย่างเงี้ยเราก็สบายสมมติ ว่าเราเป็นสีดำนะเราแค่เสมอนะปิดนะฮะจบนะฮะ ดำมีแค่ชนะกับเสมอแล้วครับเพราะว่ามีเม็ดนะครับ ถ้าไม่ทำต้องปิดด้วยนะปิดก็ถอยโคนนะสบายๆเลยนะไม่ปิดก็กินหมดนะเป็นร่องเม็ดเลยนะครับได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับ ทีนี้ back to the game นะครับ เซียนสมชายแกถอยมาซึ่งด้านนี้ก็ไม่ค่อยดีแต่พอเล่นได้นะครับเซียนนกกระจิบกินกินมากิน กิน ผมยังไม่ค่อยชอบนะถ้าผมเป็นสีดำนะ ทุกท่านลองเป็นสีดำแล้วลองคิดว่าจะแก้เกมยังไงโอเคลองหยุดดูนะครับมันก็จะมีหลายไอเดียนะครับโอเคไปกันต่อ อย่างของผมเนี่ยผมจะเดินตัวนี้ไอเดียคือพอเขาถอยมา ผมจะกินแล้วผมจะยกม้าขึ้นมาเพราะว่า ตัวเราจะ active ผมไม่กลัวตัวนี้อยู่แล้วผมพร้อมที่จะกิน2แล้วได้ตัวเร็วนะครับถ้าเขาขึ้นโคนมาผมระเบิดตรงนี้สวนเลยแล้วเพราะว่าเรือเราอุตส่าห์มานะครับนี่ฮะระเบิดสวนเราไม่ต้องกลัวนะแต่พอเขากินนี่เราสบายเลยนะถ้ากินเนี่ยหูม้าเราก็ขึ้นมาจับอีกนะสมมติมานี่เราก็ อาจจะไอดี ลุกโคนขึ้นเสริมดูดีหมดเลยนะครับ อาจจะโคนขึ้นเสริมก็ได้นะฮะถ้าเขากินก็ ควรกิน ตำแหน่งเรายังคุมอยู่นะเราคุมตำแหน่งหมดเลยนะครับ มันเป็นจังหวะที่โคนกับเม็ดเนี่ยมันสู้ม้า2เบี้ยได้นะครับเราได้ตำแหน่งบุกเข้าโจมตีสีขาวก่อนนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยพอ เซนสมชายแกพอเซนสมชายแกกินเนี่ยเราแทงเอาเม็ดตัวนี้ผิดมหันต์เลยนะฮะเพราะว่า เราต้องการที่จะระเบิด2ตัวมาแล้วเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับกลายเป็นว่าพออย่างเงี้ยปุ๊บถอยมา อย่างแต่เมื่อพลาดไปแล้วฮะยังไงทุกคนต้องใช้หลักการทั่วไปนะครับคือหลักการแบบโครงกระรอกนะก็กันไว้นะฮะไม่ให้เบี้ยตัวนี้ชูขึ้นมานะครับซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานมากๆเลยนะครับซึ่งผู้แทนที่จะแบบว่าเล่นและพัฒนาฝีมือให้เก่งและมีหลักการควรจะต้องรู้ไว้นะครับเพื่อที่จะสามารถเป็นเทคนิคในการเอาตัวรอดแล้วก็ ครับเล่นได้อย่าง นะครับมีแพลนนะครับพออย่างเงี้ยพอเราแต่ว่าในเกมเซนสมชายแกไปปิดเงี้ยซึ่งมันแบบไม่ work มากๆเพราะว่า พอสีขาวปูคู่ไปไงฮะมัน กลายเป็นสีดำไม่มีพื้นที่จะเล่นนะครับ สีดำก็ถอยอีกนะฮะโหกลายเป็นแบบโหเจอสองเบี้ยฮะแล้วสู้กับเม็ด แล้วกับเบี้ยกลางซึ่งแบบ อันนี้คือผมแบบไม่เข้าใจมาก question mark สุดๆว่า why ทำไมถึงเดินตัวนี้นะฮะทำไมถึงไม่สกัดเพราะเราก็เห็นกันอยู่ว่าสีขาวกำลังจะมาในลองมองสีดำซิก็เห็นนะฮะก็ชัดเจนนะไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะการที่ว่าทั้งสองฝ่ายรีบเดินนะแล้วก็อาจจะแบบเบลอๆนะแล้วไม่เห็นนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเดานะครับโอเคเรามาดูกันต่อ พอถอยเสร็จขึ้นโคนนะ ม้ามา ขุนหลบ โคนถอย โอเคเรือกดอ่ะฮะ ม้ามาอันนี้ก็ไอเดียชัดเนาะ เทียงไปเอาเบี้ยเป็นดินไปแทงให้โคนตก What นี่ อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเซียนสมชายแทงเบี้ยทำไมนะครับเพราะว่า ยังไม่เห็นว่าได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ มีแต่ทำให้สีขาวได้พัฒนาตัวขึ้นไปกลางกระดานนะครับไปเสริมการไล่ขึ้นโคนแล้วเบี้ยตัวนี้ก็คงจะฟรีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอนาคตเราเอาม้ามาตรงนี้และเอาม้ามา เอาม้ามาตรงจุด C2 C3 แล้วก็ B2 ลุมกินเบี้ยฟรีแน่นอน ไม่รู้ว่าบาททำไมนะครับไม่รู้แทงทำไมตรงนี้ตอนนี้เป็นรองเม็ดสู้2เบี้ยเดี๋ยวจะกลายเป็นรองเม็ดตอนนี้ในมุมมองผมนะมันคือเม็ดสู้3เบี้ยไปแล้วนะครับ หนักมาก งงมากโอเค แทงเบี้ย แต้มนี้ก็ชัดเจนจะแทงนี่ แต่ว่าความจริงอ่ะเซียนนกกระจิบยัง แทงได้ไม่ง่ายๆนะเช่นนะผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะ เช่นสมมติว่าเซียนนกกระจิบไปเดิน something เนี่ย something นะ เซียนสมชายเดิน something อย่างเงี้ยเซียนนกกระจิบยังแทงไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเซียนสมชายยังมีแต้มนี่เปิดเรือมาโจมตีม้าอยู่นะครับ มันยังมีความแบบยังมี resistance ยังต้านทานได้บางส่วนนะยังไม่แพ้ง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วก็เบี้ยตัวนี้อาจจะฟรีได้ถ้าเราตีสวนออกมาได้นะครับ แต่ว่า เซียนสมชายเดินแต้มนี้นะซึ่งผิดพลาดมากนะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าก็เห็นกันอยู่ว่าเซียนนกกระจิบไม่สามารถเดิน H5 ได้นะตราบใดที่ ปัญหาเรื่องม้าขาดยังไม่ถูกแก้ไปนะพอไปเดินอย่างนี้ปุ๊บเซียนนกกระจิบก็สบายเลยฮะก็ยกม้าไปจับกินเบี้ยเพื่อที่จะลุกฆ่านะครับ ก็เลยเป็นปัญหาหนักเลยนะก็เลยเป็นรองถึงแพ้เลยนะครับ ยกเรือผูกนะครับทีนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเรือก็กินเบี้ยฟรีก็กลายเป็นโอ้โหหนักมากนะ ก็เลยเรือต่ออันนี้ก็ make sense นะครับ คนมานี่ก็หนักมากนะเพราะว่า ข่าวว่ากินนะกินแยกล่างธรรมดาแล้วก็กินแล้วก็ชนะก็ถือว่า น่าจะเป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายรีบเดินนะแต่ว่าเซียนนกกระจิบเขาแม่นกว่านะครับน่าจะเปิด opening ได้แม่นกว่าแปรขบวนได้ชำนาญกว่านะครับส่วนเซียนสมชายเนี่ย แกน่าจะรีบเดินไปเพราะว่าผมไปดูเวลาแกมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ38 นาทีกว่าๆเลยครับใช้ประมาณ1นาทีนิดๆนะครับรวมทั้งสองฝ่ายกันอ่ะยังไม่ถึง3นาทีดีอ่ะทั้งเกมรวมเวลากันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบว่า โอ้เรียกว่าเวลาเจอสุดยอดเซียนเนี่ยผมว่าถ้ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่การที่ว่าจะไปรีบเดินนะแล้วจะรอดนะครับมันกลายเป็นว่ารีบเดินมันก็จะแพ้แต้มนะครับแบบเนี้ยฮะหลุดให้กินฟรี อย่างงงเพราะจริงๆผมเคยเจอเซียนสมชายนะครับเวลาที่เขาแบบว่าตั้งใจเล่นอ่ะแบบคิดนานๆอะไรอย่างเงี้ยพยายามเค้นแต้มดีๆก็ยังแพ้ยากนะเขาก็ยังแบบว่าบอกจะใครจะชนะเขาได้ก็จะต้องใช้แบบพลังฝีมือในการบดจะไม่แบบว่าหลุดให้กินฟรีง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะว่า อาจจะอยู่ที่การวางกลยุทธ์ด้วยเนาะบางทีเขาอาจจะลองเปลี่ยนกลยุทธ์ดูว่าแบบรอบนี้ลองเดินเร็วนะก็ในหมากรุกสากลก็มีนะคนลองนี่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ work นะเพราะว่าถ้าเจอมือ1ใน4มือ1ใน10เนี่ย แล้วคือเขาเดินเร็วได้อยู่แล้วไงเราไปเดินเร็วแข่งกับเขาเนี่ย สมมติได้พลาดสักตาสองตาปุ๊บมันก็ จะมาก็จะเป็นรองถึงแพ้ได้แบบนี้เลยนะครับแล้วอย่างไรก็ตามถ้าเราจะเดินเร็วเนี่ย พวกหลักการทั่วไปเราจะต้องมีความแม่นนะครับเพราะว่า เนี่ยถ้าเราเดินเร็วหลักระดับที่แบบทั้งเกมเราใช้1นาที2นาทีเนี่ย บางทีเราแทบจะไม่ได้คิดไงพอไม่ได้คิดเสร็จเนี่ยหลักการเราต้องแม่นเลยเนี่ยอย่างเครื่องพวกเนี้ยอย่างเนี้ยเบี้ยบอก เบี้ยโพงกระรอกอะไรเราต้องรู้อย่างแน่นอนไว้ก่อนแล้วถึงจะเดินเร็วได้นะครับอะไรเงี้ยหรือแบบอย่างน้อยเรื่องค่าหมากเราก็จะต้องแม่นว่า เม็ดมีค่ามากกว่าเบี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแม่น เพราะถ้าเกิดว่าเราแบบยังไม่มั่นใจอย่างเงี้ยว่าเบี้ยหรือตำแหน่งนี้จะดีกว่าเม็ดไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่กินปุ๊บมันก็อาจจะแบบว่าคือเราก็ต้อง take time ในการคิดคำนวณถ้าเราไม่แม่นเพราะถ้าเราไปรีบเดินมันก็จะผิดพลาดนะครับอะไรเงี้ยก็ถึงแม้ว่าพอเราแบบว่ามาตั้งโซนใหม่เนี่ย ก็ cannot เลยนะครับ cannot be attack เลยนะครับ คือสีดำรับได้อย่างสบายๆนะครับ ไม่มีทางที่สีขาวจะทำอะไรได้ปิดปิดถ้าอยากเสมอนี่เสมออยู่ในมือสีดำนะครับ แต่ว่าซึ่งถามว่าถ้าเราเสียเวลาคิดแค่นิดเดียวนะ ก็ ผมว่าคงไม่แพ้เวลาหรอกมั้งนะครับถ้าเราเสียเวลาคิดสัก5นาทีก็ยังได้นะครับเพราะว่าเอาผมลองกลับกระดาษให้ดูนะครับถ้าเมื่อกี้เซียนสมชายแค่ เนี่ยฮะ แค่ take time ตัวเนี้ยเพื่อดีไซน์ว่าโอเคคนนี้เขาเป็นมือเก่งนะเราอยากเสมอนะ เราจะต้องทำยังไงขั้นแรกเรากินเอากำไรค่าหมากก่อนเอาโคนกิน เราม้ามาตั้งนะครับคือสมมุติ เขาทิ่มตรงนี้มาไม่กลัวอยู่แล้วเราขึ้นม้าปิดปิดปิดเสมอแน่นอนในมือเราถ้าเขาเบรกมาเราก็คำนวณโอเคเนี่ยนะมีม้ายกมีกินมีอะไรเห็นไหมจับโคนเขาโคนเขายังขาดอยู่ถ้าโคนเขาถอยนี่เขาเป็นรองเลยนะเผลอๆเป็นรองหนึ่งแพ้เลยนะเช่นอย่างเงี้ยนะกิน กินนะครับแล้วก็กินเบี้ยม้ากินไม่ได้นะพอเจอม้าลุกปุ้มนะฮะโคนขาดด้านหลังเลยนะครับ คือถ้าแบบว่า โอเคเรายอมเป็นรองเราไม่จำเป็นต้องแบบพยายามเป็นต่อเวลาเซียนขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แข่งเกมเร็วครับแต่ถ้าแข่งเกมเร็วก็ว่ากันไปแต่แม้กระทั่งแข่งเกมเร็วใน critical moment มันเป็นเรื่องของเรียกว่า อันเนี้ยนะอย่างช็อตเนี้ยฮะมันเป็น critical moment ชัดเจนนะ ฝั่งดำจะกินเม็ดฝั่งขาวจะกินม้า เราจะต้องแบบดีไซน์จนจบเกมครับผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะแบบพวกไม่ว่าจะนักหมากรุกสากลนักหมากรุกไทยนะถ้าแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า critical moment เราจะต้องแบบว่า อ่านไปจนแบบว่าเห็นโครงร่างของเนื้อเกมทั้งหมดแล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับถ้าเราดีไซน์ให้สู้กันก็สู้กันถ้าดีไซน์ให้เสมอเสมอเลยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะเพราะแต่ถ้าเราแบบว่าเราเดินไปก่อน มันก็จะไม่ work ฮะอย่างเงี้ยบางทีอย่างเงี้ยถ้าอันนี้แม้เป็น best move แต่ว่า มันอาจจะเล่นยากไม่ใช่แบบที่มนุษย์จะเล่นได้นะสมมติเราดีไซน์ให้เป็นแบบมนุษย์เล่นได้อย่างเงี้ยมาอะไรเงี้ย ผมยก for example นะ อาจจะเลือกกดอะไรก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับก็ขึ้นขุนจะกดไปจะกดกี่สิบลำก็ไม่มีความหมายก็หลบไปเรื่อยๆฮะ สุดท้ายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ปิดปิดหมดนะครับปิดหมด กินก็ได้กินก็เสมอแต่เราไม่จำเป็นต้องกินนะครับแล้วก็อาจจะหลบอะไรก็ว่าไป ปิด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 เสมอแล้วนะครับโดยที่ ก็น่าจะ ไม่ยากเย็นนะครับถ้า structure อย่างนี้มันปิดหมดแล้วนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนนะครับก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้ใน Facebook กลุ่มปิดนะครับก็มีม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีเม็ดซ้ายม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับอันนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นหมากรุกสากลเขาเรียกว่าเป็น pattern ในการเปิดหมากนะ อันนี้ผมว่าเขาน่าจะจำวิธีการ pattern อย่างเงี้ยมา ว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นโพรงกระรอกแต่เขาลืมไปนะว่าต้องใช้โพรงกระรอกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้นะ เวลาเจอสมมติบ่อพานครับที่ดีที่สุดนะ เขาเดินอย่างเงี้ยนะ เนี่ยพอเขาเดินอย่างเงี้ยนะ สมมติว่าอันนี้ก็ได้สมมติว่าเข้าไปเข้าแต้มเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับสมมติว่าที่เขาเล่นกัน กิน เนี่ยครับ คุมเป็นการคุมบ่อสมมติว่าขึ้นโคนมาปลูกก็ตามเนี่ยโอเคผมว่านี่อาจจะกินละ แต่สมมติว่าคุมบ่อไม่อยู่เราก็อาจจะระเบิดออกไปอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรเสมอเสมอกันอันนี้กินโคนได้นะครับไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่า อย่างไรก็ตามมันต้องมี counterplay ครับไม่ใช่ว่าสมมติว่าถ้าเราคุมบ่อได้เราก็คุมถ้าเราคุมบ่อไม่ได้เราระเบิดบ่อทิ้งเราต้องได้บุกเราต้องได้ compensation แต่ว่าถ้าเราระเบิดบ่อไม่ได้โดนเขาคู่กลางมาเราก็แย่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ